ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมีเวลาจำกัดมากนะคะก็เลยเป็นข้อจำกัดของคนทำงานประจำแต่วันนี้นะคะสิ่งที่จะมาแบ่งปันน่ะคือเฮ้ยเราทำงานประจำอ่ะนะคะแต่เราสามารถสร้างรายได้นะคะต่อวันอ่ะขั้นต่ำ 3,000 บาทได้นะขั้นต่ำอ่ะนะคะรายได้เฉลี่ยต่อเดือนหลักแสนบาทได้นะเพื่อนๆนะคะวันนี้ทำยังไงซึ่งวันนี้นะคะในฐานะคนหนึ่งนะคะในฐานะที่ตัวเองอ่ะทำมาได้แล้วนะคะ ทุกเดือนนะคะที่มีรายได้เพิ่มอีกช่องทางนะคะจากงานประจำเนี่ยนะคะหรือทำ Droprich นี่แหละนะคะก็เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะ เดือนที่แล้วก็มีรายได้กับ Droprich นะคะอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะคะ 220,000 นะคะก็นะคะสัปดาห์นี้นะคะวันนี้วันที่ 7 ใช่ไหมวันที่ 7 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีรายได้กับ Droprich นะ 56,000 กว่าบาทนะ 56,000 กว่าบาทนะคะก็เป็นอะไรที่วันนี้ตัวเองในฐานะคนทำงานประจำคนหนึ่งและสามารถที่จะทำได้แล้ววันนี้จะมาบอกเล่านะคะว่าทำยังไงทำแบบไหนถ้าเราทำงานประจำอยู่เราจะทำแบบไหนถึงจะสามารถรับรายได้แบบนี้ได้โอเคไหมนะคะเน้นหนักนะให้ความสบายใจกับคนทำงานประจำนิดนึงนะคะแต่คนที่นะคะทำ full time สบายอยู่แล้วนะไม่มีข้อจำกัดอะไรนะคะโอเคไหม ทีนี้นะคะวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันก็คือ แนะนำตัวเองก่อนไหมเนี่ย <laughs> แต่รู้จักกันแล้วแหละใช่ไหมนะคะแนะนำสำหรับคนที่นะคะยังไม่ได้รู้จักกันนะก็ชื่อรัฐาวรการนะคะวันนี้มาเต็มยศเลยนะคะก็ปัจจุบันยังทำงานประจำอยู่นะเห็นชุดก็รู้ชุดข้าราชการนะคะก็เป็นผอ.โรงเรียนอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็วันนี้เป็นวันทำงานประจำก็เลิกงานนะคะไม่อยากเปลี่ยนชุดก็เลยมานั่งไลฟ์สดเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทีนี้จะบอกว่า สิ่งที่อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้นะคะก็คือ ความรู้สึกของตัวเองอะนะคะคือรู้สึกว่าโชคดี อยู่ในจุดที่เรามีความรู้สึกว่าโชคดีจังเลยนะคะที่ได้เจอโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโชคดีที่วันนี้เราคว้าเครื่องมือไว้ไม่ผิดนะคะโชคดีที่เราได้ตัดสินใจทำในวันนั้นจนมาถึงวันนี้นะคะทำให้เรามีรายได้เพิ่มอีกช่องทางจากงานประจำขั้นต่ำเดือนละ 100,000 บาทได้นะคะอันนี้คือความรู้สึกโชคดีเลย โชคดีที่ตัดสินใจเลือกนะคะแล้วก็ ที่ออกมาแบ่งปันแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่าก็อยากออกมาขอบคุณ Droprich นะคะขอบคุณ Droprich Group ขอบคุณบอสกุมภาปุยฝ้ายนะคะที่ผลิตเครื่องมือผลิตเงินให้เรานะคะบอสกุมภาที่ก่อตั้งเครื่องมือนะคะผลิตเงินให้เราเครื่องมือที่ชื่อว่า Droprich แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ Droprich นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลเลยวันนี้นะคะก็ออกมาในฐานะของคนที่นะคะทำงานประจำแล้วก็สามารถสร้างรายได้กับที่นี่ได้นะคะก็ออกมาในแบ่งปันนะออกมาแบ่งปันวันนี้ใครที่มีเพื่อน ทำงานประจำอยู่ ใครที่มีเพื่อนสายรับราชการอยู่นะคะ ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าใครมาฟังตอนไหน แล้วเขาเก็ตเขากำลังมองหาโอกาสดีๆ แบบนี้อยู่แต่ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำอะไรดี อยากมีรายได้เพิ่มแหละ ถ้าถามทุกคนนะ คนทำงานประจำอ่ะคงไม่ได้แตกต่างกันมาก ไม่ได้ดูถูกใครไม่ได้ว่าใคร แต่คิดว่ามันน่าจะไม่ได้แตกต่างกันมาก ในเรื่องของรายรับไม่พอรายจ่าย เพราะเราเป็นมนุษย์เงินเดือน เขาไม่ได้จ่ายเป็นเดือนเดือนหารรายวัน 30 วัน นึกออกไหมคะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีอะไรอุบิเหตุระหว่างเดือนไงนึกออกไหมนะคะ ก็เหมือนกันทุกๆคนคิดว่านะ <laughs> ไม่รู้คิดไปเอง